สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบปอครับ ทีมงานสายขาวสอกินเกี้ยงคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาสูบสางคือเก่าพี่น้อง สางเหมา2,000มื้อนี้ สางหน้าท่ามครับ ต้องใส่รถสองคันสูบครับ จักสิบกง่ายบ่บกง่าย นี่ครับ สระ หน้าท่าม อ้วนคันหนึ่งพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนาะ โอ้ยคนคันหนึ่งครับ อันนี้คันหนึ่ง ลุงเสียมครับ เพิ่นกำลังเห็ดทอมันอยู่ บ่ได้ยินดอกได้ยินแต่เสียงเครื่อง เพิ่นก็พาเฮ็ดกันเฮ็ดหน้าฟังอ้อมไว้ให้เบิดครับ เฮ้ยถือได้สูบน้ำใส่เขาน้ำ สานี่จักสิขาดบ่ขาดพี่น้องเอ้ยต้องรอลุ้นมื้อเช้าพุ่นละ นี่พามาเบิ่งท่ามครับ เที่ยวปลาท่ามกินข้าวท่ามมัน สมบรรยากาศหมองตั้งแคมป์ ทีมงานกับมื้อเช้าพุ่นละครับที่สิมา เพิ่นค่าภารกิจเพิ่นอยู่ สวัสดีพี่น้องยามเช้าๆครับ อันนี้ก็ได้เช้าแล้ว โอ้ยสร้างมาท่านบกอยู่ครับ นี่ครับหมองนอนกันเมื่อคืน ตั้งเต็นท์นอนโอ้ลมแห้งครับเมื่อคืนลมแห้งคักอีหลีครับ อ่างก็บ่ทันได้บกอยู่ น้ำออกครับสาง มีข้ามครับโอ้ยน้ำท่วมคักหมองผมยืนอยู่นี่ น้ำท่วมเกือบท่วมหัวมันพี่น้องนี่ท่วมหัวพุ่นบุ หากันนะพี่น้องเบิ่งก่อน กันน้ำพี่น้องเอ้ยเห็นจอกแห้งๆติดใน ต้นไม้ต้นไรครับ โอ้ท่วมหัวยืนมือพี่น้องเจ้านี่ น้ำบกลงกับพักกันเห็นหน้าปัง หน้าปีบ่ได้เก็บบ่ได้เกี่ยว น้ำท่วมก่อน เลยแต่ไม่เห็นหน้าปังครับนี่ ทีมงาน ก็ได้มาแล้วครับ บ่าวเอ็ม
ครับผม มาในงานครับ
ลุงน้อ
สวัสดีครับ ไทยทักทายกันแน่
ลุงเกียรติ
เตะลูกเตะ
พ่อใหญ่เตะ
เนี่ยเตะ
คุณบ่าวใกล้ครับบ่าวใกล้ครับลุงบิน บ่าวใกล้ ลุงบินเพิ่นครับ กับปลาในกันอยู่ หาปลามาต้มอยู่ครับ ไก่สิบกแล้วล่ะพี่น้อง ก็เริ่มสิบกแล้วครับ รอชมเมนูพุ่นแล้วครับพี่น้อง ครับทีมงานก็เริ่มได้ต้มปลาอะไรไทยบ่าวเอ็มปลาเฮา
ครับพี่น้อง
นี่ปลาต้มนี่ปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายตอนจับขึ้นมาให้เบิ่งครับค่ายากอยู่ค่าตักน้ำ
เนื้อต้มปลาคอใหญ่แล้วนี่ใส่ไข่มดแดงนี่
สุปลาเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นละครับท่าทั้งหลัง ยังบ่ทันบก
นี่ครับโคก โคกนี่แหละโคกบ่มีโคกครับ
ธรรมชาติครับนี่
มาทงมาทาลืมโคก
ดัดเปี้ยงครับ
พิซซ่าโต
จัดการโดยบ่าวใกล้บ่าวเอ็มคือเก่าแล้วครับพ่อครัวใหญ่เฮา พ่อครัวในทีมงานสายขาวสอกินเกี้ยง เราลุ้นกันครับว่าสิได้หลายคือสิได้น้อย มาเลยครับพี่น้องบัดนี้ได้ต้มปลาแล้วล่ะครับบัดนี้
เอาเลยแล้วบัดนี้
กินข้าวปลาเนาะ
ต้มปลาแล้วครับ
นับไปนับไป
เอาส่วนไหนบ่าวนอน
แซ่บได้นี่
พอดีสม
บ่าวใกล้บ่าวใกล้ครับยังไงเนี่ย
เดี๋ยวหาส่วนเอาส่วนไหนเราเอานี่นะ สันข้อสันข้อ
หัวมันน่ะ
หัวว่า
เฮ้ยป่า
ถ่ายแล้วบ่อ๋อ เนี่ยเอาไปหยอง
เพื่อครับผมบอกไง
มาเด้อพี่น้องกินด้วยกันเอาบ่าวเอ็ม
ครับผม
ใช้เขา
น้ำแกงนี่
หาบ่หมด
แกงกัน
มาเลยครับกินกันในแซ่บ
เห็นบ่ทั้งกะละมัง
เหลือ
อยากกินอะไรกินนะครับ ไม่ต้องอายหรอวะ
โอ้ ซีมันก่อน
อุดมสมบูรณ์เด้อ
ไม่เกี่ยวคอ
เออสุดยอด
มันหวานเด้อพี่น้อง
ดีเนาะสมพอดีเลย
ต้องแซ่บแปะ
ๆโอ้ย
แปะเข้มกับแปะ
ลุงเสียมนี่มีคำใหญ่ๆบ่ลุงเสียม
อันไหนบ่เนี่ย
เอาคำหน่อยๆแล้วก็ได้เอา เดี๋ยว
แฟนคลับแม่นบ่
แฟนครับแฟนครับ
นี่ได้ใส่บ่
นี่เด้อพี่น้องเด้อใส่เด้อนี่เด้อ
ใส่ไม่หยัง
ใส่พวกคอใหญ่
แต่พวกคนยาบี้มันถิ่มเด้อ
นี่นี่นี่ ของท่าของท่า นี่ใจมันนี่
เด้อแซ่บๆนั่นกันครับสุผู้สุคน
ผมบอกก่อยงัวนะ เอาเด้อ
ปลาแดกกันนะ ป้าข้ออะไรแบบนี้ปลาแดก
เอาลุงบินลุงบินทำยังไงเนี่ย
เขียนเหยียบใต้เปลือกไว้
เหนื่อยร่องนะ
ทำยังไงแล้ว
ยักษ์เด้อเรา
ตัวใหญ่กว่าตัวนั้น
มึงมันตัวยปลาแดก นี่ต้องเจอลุงหน่อ
อันนู้นเอามีฟันเรา
ที่จอดเป่ากันแสบ
เป็นครับเป็นครับ
ลุงหน่อก่อยครับยังไงเนี่ย
กินก่อยงัวครับก่อยงัว
ครับ เนี่ยเอาลุงกิดเด้อบัดเนี่ย แฟนครับถามหา ลุงกิดคำโตลุงกิดคำโต
ตอนนี้ติดมือติดมือแล้วเด้อ คนมัน
ตายาเขากินคำโตแล้ว
อาบน้ำอาบน้ำมือเช้านี่ขึ้นอาบน้ำอะไรมันขึ้น
เหยียบใต้
ครับ มาเด้อพี่น้องมันกินข้าวด้วยกันครับแซ่บๆครับ รอลุ่นต้นจับป้าพุ่นละ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ทีมงานสายขาวสอกินเกียง ครับป่านนี้ก็ได้ทำการจับกันแล้วครับ ป้าก็เห็น บื้นอยู่ครับ น้องเห็นบ่เนาะ บื้นแล้วครับบาด รอลุ้นกันอีกเทื่อนึงพุ่นละครับ ทางกันสิบกล่ะ ทีมงานกำลังลงลุยอยู่ครับ
ในหลุมล่ะ บ่ขึ้น ก็อยู่ข้างในบ้านเจ็ดแห่ง
มาแล้วครับนี่ นี่เกือบ2 โลถึง2 โลกว่าพุ่นครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะต้นละโล ตอนแรกครับ เห็นมาแล้วครับ รอชมต่อไปครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องมานี่ ก็ได้จับปลาแล้วล่ะครับเดี๋ยวสิไปสรุปยอดให้เบิ่งอยู่บ้านเด้อครับบ้านนี้ พากันล้างโต๊ะล้างต้นเบิดล่ะ ก็ได้ขึ้นมานั่งเซากันเบิดล่ะ
กินบ่มากินเขาไทยตรงอย่าง
นั่นเด้มาน่ะก็บ่เท่มานี่ ปลา
มาจากความอยู่
เอาไปขึ้นรถไปเลย ไปขึ้นรถเลย
ใส่ละยาย
เรากินตัวเรา
ยายแล้วก็มาจับขี้เขาครับ ได้บ่ยาย
มือออกเจ้านอกขังไปเพราะว่าเด้
ได้ตัวหนึ่ง ปลาค่อใหญ่เลยนะ
ว่าให้เขามานำหายายเสียน
บ่ แม่นบ่ ซ้ำโปรตีน เออ ได้ข่อยก็บ่ว่าดอก
ของโตสาโตแม่อาเสียมหารอยู่
นี่ครับ สรุปยอดแล้ว ปลาครับ
ข้าเราว่าตั้งสี่
ว่าลูกน้องได้อยู่ดอกนะ
ปลาค่อใหญ่ครับ
ได้โพด ตั้งแต่ปลาตัวนี้สามตัว ใช่ มันพอพัน เฮ็ดจังได๋วะ สามสี่ตัวพัน อุ้ย แม่ก็ลูก เออ นี่แหละตัวนึง ตัวนึง
ครับผม เดี๋ยวจับให้ครับ ไอ้ตัวกระเบื้องออกมา
ประมาณห้าหกตัวนะ
สรุปก็ได้ประมาณ
เอาใส่ลงไป
60 โลนี่แหละครับ
ไปอีก เอาตัวผุนมาใส่ผุน
เขาบอกจับค่อยๆ
หน้าปลาดุกนี่
เออ เอาไปนั่นเหรอ ตัวมันเป็นไส้ละ
ได้พ่ออยู่ครับ
มันบอกถึงกิโลมันเลย
ครับ วันนี้ทีมงานสายขาว ส.กินเกี้ยงก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบัด ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
โอ้ 10 โลเลยนะ
บ่าวตู่ บ่าวพี่ บ่าวพี่ก็ยินนะฮะ
เพิ่นเขาสั่งป้านะ
บ่าวใกล้ครับ
ครับผมครับ
บ่าวเอ็ม
ครับ ครับ
ปลาดุกไป
ครับผม
ขอตัวลาไปก่อนนะครับบัดนี้